อ่าโค้ชเบลครับท่านี้ช่วยลดพุงย้อยจากไขมันหน้าท้องได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ จะบอกเลยว่าการออกกำลังใดๆนะคะ
ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
ก็ คือไม่สามารถที่จะลดไขมันเฉพาะส่วนได้
push push
แต่เพิ่มความกระชับของกล้ามเนื้อส่วนนั้นได้ค่ะ ถ้าเราทานอาหารที่มี calorie deficit นะคะ คือพลังงานเข้าเนี่ยน้อยกว่าพลังงานออก เราก็จะ burn fat นะคะ แต่ก็คือจะ burn ทั่วทั้งร่างกายหรือ burn ในจุดที่ร่างกายเนี่ยนำไปใช้ก่อน คำถามที่บอกว่ามันจะสามารถแก้พุงย้อย พุงย้อยคือมีไขมันใช่ไหมคะ ตรงนั้น มันไม่สามารถแก้ได้เฉพาะจุดค่ะในการ burn นะคะ แต่เราสามารถทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น เมื่อแข็งแรงมากขึ้นแล้ว เวลาที่เราออกอย่างอื่นร่วมด้วย มีการ cardio นะคะ มีการทานอาหารที่ถูกต้อง คือเราผอมลงเนี่ย มันก็จะเห็นกล้ามเนื้อตรงนี้ชัดเจนขึ้น เลยกลายเป็นซิกแพคนะคะ
แชร์ให้ฟังนะครับว่าเรื่องของการลดไขมันกับกล้ามท้องเนี่ยมันยังไงจำคือ spot reduction หรือการลดเป็นจุดๆเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยถูกสร้างมาด้วยพันธุกรรมว่ามันจะลดส่วนไหนก่อนโดยส่วนใหญ่มันจะจากบนลงล่างฟึบแต่เวลาสะสมมันจะจากตรงกลางแล้วก็ค่อยๆไปแต่การที่เราออกส่วนนั้นมันจะทำให้มีจำคำนี้ได้ไหมฮะ capillarization แปลว่าเส้นเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงส่วนนั้นมาก
ไหลเวียน
แล้วพอมีเส้นเลือดฝอยไปเลี้ยงส่วนนั้นมากมันก็แปลว่า nutrients delivery หรือเวลาที่ร่างกายของเราเนี่ยจะเอาสารอาหารเนี่ยไปเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนนั้นหรือที่สำคัญมากคือเวลาเราเบิร์นไขมันกล้ามเนื้อจำไว้นะฮะเมื่อถูกสร้างจะมาพร้อมเส้นเลือดเนี่ยจะเห็นว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีกล้ามเนื้อเนี่ยอันนี้ห้องนี้มันเย็นก็จะเห็นไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเกิดเรามีกล้ามเนื้อตรงไหนเยอะเส้นเลือดก็จะไปเลี้ยงตรงนั้นทีนี้เวลาที่เราไปวิ่งไปตีแบดมันจะทำให้มีโอกาสที่ร่างกายอ่ะจะดึงไขมันจากส่วนนั้นมาใช้ได้มากขึ้นเนื่องจากมันมีเส้นเลือดที่นำพาไขมันออกมาจากที่ถ้าสมมุติว่าเราไม่ออกมันเลยการที่ร่างกายจะไปเอาไขมันเนี่ยไปถึงตอนแรกมันไปไม่ถึงมันเส้นเลือดมันไม่มีแล้วเส้นเลือดตรงหน้าท้องถ้าเราไม่เคยออกเลยมันลึกมากเส้นเลือดไปไม่ถึงพอเราออกหน้าท้องด้วยท่า หนึ่งร้อยด้วยท่า hamstring pull แล้วเดี๋ยวนะมีท่าต่อๆไปเนี่ยมันก็ทำให้เส้นเลือดเนี่ยจากไม่มีมันมี capillarization เส้นเลือดฝอยมันไปถึงพอไปถึงไม่ว่าเราไปออกท่าอื่นใดๆหรือไปวิ่งหรืออะไรเงี้ยสามารถไปดึงมาใช้ได้มากขึ้นจากที่ถ้าเราไม่ออกมันเลยนี่แหละครับคือสุดๆเลยอันนึงที่หลายคนไม่ทราบนะครับ